สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะเป็นที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่ จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนช่องทางการติดตาม ร้านพูนเสมอนะคะ จะมีอยู่ 2 ช่องทางหลักๆด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ ช่องพูนเสมอแทรคเตอร์กับช่องทางที่ 2 นะคะ จะเป็นเพจ Facebook นะคะรถไถมือ 2 พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ยังไงกุ้งก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่นหรือว่ารถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มารีวิวรถรุ่น L3408DT นะคะ เป็นรถที่เราจะทำการจัดส่งวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ทราบนะคะว่า สภาพรถก่อนการจัดส่งเนี่ยเป็นยังไงตรงปกหรือเปล่า สั่งผ่านออนไลน์ได้ไหมเดี๋ยวเชิญดูได้เลยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะ รถคันนี้นะคะทำสีใบดันคานล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สี กระโปรงรถนะคะทำสีแล้วนะคะ สีตัวรถจะเป็นสีเดิมๆอยู่นะคะ ส่วนยางหน้านะคะ ยางเดิมนะคะยังสวยอยู่ แล้วก็ตัว กระทะนะคะทำสีใหม่ให้นะคะ เราค่อยๆไล่ดูไปนะคะ สียังสวยอยู่เลยนะคะ แล้วก็มาดูห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะเรา เปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะ แล้วก็ ห้องผู้โดยสารโดยรวมนะคะ สีสันนะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้าอยากทราบว่าสีตรงปกหรือเปล่า ดูได้ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ หลังคาเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ เป็นหลังคาของทางร้านเองเหนียวทนแน่นอนนะคะ สวยด้วยนะคะ เรามาดูยางหลังกันนะคะ ยางหลังนี้นะคะ สภาพยางหลังนะคะ ดูโดยรวมนะคะ สภาพยางหลังยังสวยอยู่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ได้ถึงประมาณ 85-90% เลยทีเดียวนะคะ สภาพยางหลังโดยรวมล้อกระทะนะคะทำสีใหม่ให้นะคะ สีน็อตสีใหม่นะคะ สีซุ้มล้อนะคะทำสีใหม่ให้ ตัว ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ เป็นสีใหม่นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อคู่กับตัวตัดหญ้านะคะ ขนาด 1.1 เมตรนะคะ เป็นของ LCS นะคะ เป็นตัวตัดหญ้าใหม่เลยนะคะ เรามาดูท้ายรถกันนะคะ ซูมไปที่ท้ายรถนะคะสำหรับท้ายรถนะคะ พวกแขนยกทั้งหมดเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ สีท้ายทำแล้วนะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ ดูภาพโดยรวมนะคะ ค่ะ สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ดูยางหลังนะคะ ยางหลังด้านนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะดอกยางยังดีอยู่เลยนะคะ เรามาดูดอกยางกันนะคะดอกยางยังสวยอยู่นะคะแล้วก็ ซุ้มไอตัวล้อกระทะนะคะสีทำใหม่ให้นะคะ ซุ้มล้อนะคะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะยางหมายถึงว่าสีทำแล้วเรียบร้อยนะคะห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ สีสันสวยเลยนะคะเรามาดูข้างล่างนะคะ ค่ะสีตัวนี้กรองเครื่อง กรองอากาศแล้วก็กรองโซล่านะคะเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะค่ะค่อยๆดูไปไล่ไปนะคะ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก่อนส่งเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเปลี่ยนกรองอากาศกรองโซล่า กรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะเรามีเช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ดูมาดูนะคะไฟติดเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นนะคะลูกค้าต้องชอบเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะราคาขายสุทธิอยู่ที่ 215,000 บาทนะคะได้อุปกรณ์ไป 2 ชิ้นนะคะใบดันหน้าคานล่างแล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่ขนาด 1.1 เมตรของ LCS นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะจองออนไลน์นะคะแล้วจะมีคำถามมาเยอะมากเลยว่า ตรงปกไหมวันนี้ดูได้เลยนะคะกุ้งก็จะพยายามจะเอารถที่จะส่งเก็บเสร็จเรียบร้อยก่อนส่งนะคะถ้าเรามีเวลานะคะเราก็กุ้งก็จะพยายามมาทำรีวิวให้ก่อนส่งว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งเนี่ยเราตรวจเช็คหรือมีการเก็บอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะว่าบางทีรถถ้าคันไหนยังใหม่ๆอยู่ สภาพเดิมๆทางร้านจะเอามาโพสต์ขายทำรูปทำคลิปแบบสภาพเดิมๆให้ลูกค้าได้รู้ก่อนว่ารถยังไม่ทำสียังไม่ทำอะไรเนี่ยเป็นยังไงคือมันยังสวยอยู่เดิมจริงๆไมล์น้อยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าจองแล้วอยากให้ทำสีเพิ่มเติม ทางร้านก็จะมีการจัดเก็บให้แบบนี้นะคะตัวอย่างการจัดเก็บสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจหรือกำลังมองหารถไถ ปรับสภาพพร้อมใช้งานสวยๆแบบที่ร้านพูนเสมอแนะนำไปนะคะสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0634539224 หรือ Line ID 0634539224 ขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ